แต่สำหรับงานลอยกระทงในปีนี้นะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่โควิดก็คลี่คลายด้วย คาดว่าจะมีคนออกไป คืออาจจะไม่ลอยกระทงนะ แต่ไปได้ดูบรรยากาศของความรื่นเริงบันเทิงเริงใจในช่วงของเทศกาลวันลอยกระทงนะคะ
ไปเที่ยวไปเที่ยว อ่า
แล้วก็อากาศก็ หวังว่าพรุ่งนี้อากาศจะ
คือคือปกติเนี่ย
เย็นๆนะ ค่ะ
ช่วงเทศกาลลอยกระทงเนี่ยหมายถึงปกติที่ยังเรายังไม่มีปัญหาเรื่องโลกร้อน <laughs> อะไรเงี้ยอากาศแปรปรวนมันก็จะหน้าหนาวถูกไหม
ค่ะ ใช่ใช่
อ่า
มันจะเป็นช่วงอากาศเย็นๆนะคะ แล้วก็หวังว่าพรุ่งนี้อากาศก็จะเย็นด้วย ถ้าต่างจังหวัดก็อาจจะเย็น
ครับ
นะคะ แต่อย่างไรก็ตามเรื่องความปลอดภัยเนี่ยสำคัญที่สุดเลยนะคะ ทางรัฐบาลเองก็คาดการณ์ว่าเทศกาลลอยกระทงปีนี้นะคะ จะมีประชาชนเดินทางออกไปร่วมงานเป็นจำนวนมาก เพราะว่าเป็นปีที่สถานการณ์โควิดก็คลี่คลายด้วยนะคะโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะ มีความยินดีที่ปีนี้ประชาชนจะได้กลับมาร่วมงานสืบสานประเพณีสำคัญของประเทศนะคะ หลายหน่วยงานก็ได้เตรียมจัดงานอย่างยิ่งใหญ่ค่ะ เพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวและก็เศรษฐกิจด้วยนะคะ แต่ว่าเรื่องความปลอดภัยนายกก็เป็นห่วงนะคะ ทั้งความปลอดภัยจากโควิดด้วย แล้วก็ความปลอดภัยจากการลอยกระทงด้วยนะคะ ก็ขอนายกก็ขอให้กระทรวงคมนาคมกำชับกรมเจ้าท่าค่ะ ให้ตรวจสอบโป๊ะท่าน้ำต่างๆ โดยเฉพาะจุดที่มีการจัดงานลอยกระทงที่มีคนจำนวนมาก ให้ดูแลสถานที่ให้อยู่ในความแข็งแรงนะคะ ถ้ามีจุดเสี่ยงก็ต้องแจ้งเตือนประชาชน รวมถึงยังห่วงใยกรณีการจุดประทัดพลุปล่อยโคมนะคะ ซึ่งที่ผ่านมาก็พบว่าเป็นสาเหตุของอุบัติเหตุ ไฟไหม้ในช่วงลอยกระทงเกือบทุกปีทีเดียวค่ะ ซึ่งขณะนี้หลายจังหวัดออกประกาศห้ามเพื่อลดผลเดือดร้อนของประชาชนแล้วนะคะโดยขอให้ติดตามข้อกำหนดของจังหวัดต่างๆ อย่างพื้นที่กรุงเทพมหานครเนี่ยนะคะก็มีมาตรการป้องกันอันตรายจากการจุดแล้วก็ปล่อยบั้งไฟพลุตะไลโคมควันนะคะ โดย ในช่วงวันลอยกระทง ที่ห้ามไม่ให้มีการจุดพลุประทัด แล้วก็ห้ามปล่อยโคมในพื้นที่กทมอย่างเด็ดขาดนะคะ ถ้าฝ่าฝืนจะมีโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี หรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ จังหวัดอื่นๆ อย่างเช่นสมุทรปราการก็มีการประกาศห้ามเหมือนกันค่ะ แต่ว่าในจังหวัดต่างๆเนี่ยก็ต้องรอแล้วก็ดูเรื่องของเอ่อข้อห้ามของจังหวัดนั้นๆด้วยนะคะ